สะกิดเขาก่อน เธอ เธอตื่นสิ โห ยังไม่ตื่นเลย
โรโด ชุด อ่ะ
เอ๊ะ ข้าเจ้ามาอยู่ที่นี่ได้จะได้
ลิเกรู้มาก
โอ๊ย ตายแล้ว โอ๊ย ที่นี่คือที่ใดกัน แล้ว โอ๊ย ปวดหัวจะแต่
เออ
พี่
แก้ว
จะ
แว่นแก้ว
หันมาเห็นพลายบัว
ตื่นแล้วเหรอ
ตายแล้วนี่ ตัวเป็นไผ่ แล้วนี่ บทใช่เงินของข้าเจ้าแต่นี่คือที่ใดกัน
ที่นี่เหรอ
ที่นี่คือหม้อ
ฮะ
ถ้ำดีกว่า
ที่นี่คือถ้ำหนาวแว่นแก้ว
ตายแล้ว นี่อย่าบอกนะว่า ตัวเป็นรักข้าเจ้ามาแม่นก็
ก็จะว่าใช่ก็ใช่อะนะ
พี่
เล่น
พอดีว่า
ว่า
สาวๆรับรางวัลบอกศรรามรับรางวัล
อย่า พอดีว่าคือ
โอ๊ย
เรา
ตายแล้ว
พาแว่นแก้วมาที่นี่ก็เพราะว่าคือ บัวเนี่ยอยากรู้จักกับแว่นแก้วเคยเห็น ตอนที่กำลัง ว่ายน้ำอยู่อ่ะ
ตายแล้ว
ไม่ใช่คือ
ฉันก็เห็นเธอแต่ฉันไม่คิดอะไรเลย
ไม่ได้ตั้งใจจะอะไรแบบนั้นแต่พอดีว่ามันบังเอิญไปเห็นแล้วก็เจอครั้งแรกก็ชอบเลยก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีก็เลย ไปลักพาตัวจากที่บ้านมาไว้ที่นี่ก่อน
ตายแล้ว
ไม่ต้องกลัว
ตัวเยอะจะอี้ได้จะได้เนี่ยฮะข้าเจ้าเป็นลูกมีพ่อมีแม่เนอะนี่ถ้าหากว่าพ่อเจ้าหู ตัวเนี่ยเดือดร้อนแน่ๆ
ก็
ตัวเยอะจะอี้ได้จะได้
คือไม่รู้หรอกนะก็เราได้คุยได้รู้จักกันแล้วนับก่อนนะ
หาที่วางเอาเองก็ได้
นับ
หวังดีก็ไม่ได้
เราเล่นนะ
ขอบคุณนะคะ
ไม่มีคนไว้ใจ ไว้ใจสักหน่อยเนี่ยโจรแท้ๆเลยนะ
โอ้
หันออกไป ไปถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวไปติดกล้องครับ ขอบคุณครับ ไม่กลัวหรอกเดือดฮ้อนเดือดแค้นอะไรอ่ะเพราะว่าเราชอบแจ่วฮ้อน
ขอบคุณนะครับ ไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวให้บัวเนี่ยไปส่งที่เรือนก็ได้แต่แค่ว่า
ข อบคุณมากนะคะ
ขอคุย
10
ให้หายคิดถึงก่อนได้ไหมล่ะ
คือเขาเจ้าบอกอยากคุยนี่
10 10หน้าลูกป๊อก
ขอบคุณนะ
ทำไมเล่าทำไมไม่อยากคุยกับบัวล่ะ
แม่เอ๋นะคะ
แต่ว่าบัวอยากทำความรู้จักกับแว่นแก้วนะ ใจร้ายจังเลย
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณที่ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณพี่เนค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณแม่สี
นะนะ
ขอบคุณแม่สี นั่งก่อนนะอี
เออ นี่
นะอยู่คุยกับเราก่อนได้ไหมแค่ วันเดียวก็ได้ตอนนี้ยังไม่หายคิดถึงเลย
วันเดียวก็บ่ได้
นี่จริงๆเหรอ
พี่ พี่ชายพี่ชายโอ้ พ่อบัณฑิตคนงามงามหลายงามมันเล่ามันเหลือเลยนะเจ้า
ปากหวานนะเนี่ย
ใช่เจ้า
พูดจริงหรือเปล่า
จริงกับเจ้า พี่ช่วยพาข้าเจ้าปิดบ้านโต๊ะนะพี่เนาะ
จะไปตอนนี้เลยเหรอ
เจ้า
เอาแบบนี้ได้ไหมขอคุยให้หายคิดถึงก่อน พอหายคิดถึงแล้วอ่ะบัวจะรีบไปส่งแม่นแก้ว ที่เรือนเลย
เอ๊ะ
นี่พูดจริงๆนะไม่ได้โกหกเลย
ไอ้อย่างกัน
เพิ่งจะมาถึงเองแล้วจะกลับแล้วเหรอ
หลายใจแท้ๆเลยพี่เจ้า
ก็ยังไม่หายคิดถึงเลยอ่ะ
ก็ได้
นะ
ถ้าหากว่าตัวแบบพาข้าเจ้าปิกบ้าน
เดี๋ยวค่อยกลับสิ
ถ้างั้น ข้าเจ้าก็จะปิกบ้านโตยอ๋อบเราตามมาโตย
เดี๋ยวก่อน
ข้าเจ้าจะปิกบ้านเองนี่ใจหายแท้ๆเลย
เดี๋ยวก่อน
นี่ข้าเจ้าบอกให้ปล่อยไงปล่อยเฮ้ย ปล่อย
ก็บอกว่าเดี๋ยวค่อยกลับ
มาขอเลย
ปล่อยนะ
ปล่อยกู
ปล่อยข้าเจ้านะ
จะอีจะ
ปล่อย
จะ
น้องอย่าเจ้าแง่แสนงอน
น่ารำคาญแน่
ปล่อยนะ
พี่ตาม เจ้าหล่อน
โอ้
เรารัก
ไป
ไม่คิดใจใคร ใส่ หลัก
อึดอัด
จะขอรัก แม่หล่อน หอมเข้าเบ้าตาเลย
ตายแล้ว
อย่าเพิ่งไปไหนสิ
ปล่อยเนอะอีจ้า
อึดอัดเจ้า รัก มา
ปล่อย
นี่จง อย่าวาง มือไว้ เอ๊ะ บอกให้ปล่อย
ไม่ปล่อย
ถอยไป จงหลีกให้ไกล เสียก่อน
ไม่ได้ไม่เล่
ปล่อยนะ
ต้องใช้กล ลายบัวเป่ามนต์
ปล่อยข้าเจ้านะ โอ๊ยนี่ข้าเจ้าเจ็บนะ
เหม็นนะ
มันเสียวถึงสวง ดวงรา
ขนกระจุย
ดังชีวัน ปลิววน นางก็คลา รัง ไม่ขัด
เจ้าอย่าสลัด ตัดร้อน
ตายแล้ว
ไม่กลับแล้วเหรอ
บ่ต้องจับเลย
ค่อยกลับก็ได้
ถ้าจับอย่างก็
บอกปิ๊กบ้าแล้วเหรอจ๊ะ
ทำไมเจ้าถึงได้คิดว่าไว้ผมหน้าม้าแล้วจะหน้าฮัก
โอ้เป็น น่าอายแท้
ใครบอกว่าไว้ผมหน้าม้าแล้วหน้าฮัก อ๋อ คิดคนเดียว น่าฮักปะ น่าฮักก็ ลองหลังดูนะ
พี่พบนางหมายหวัง
เสียงปรบมือเป็นกำลังใจทั้งสองครับ
รักเธอ ยามแรกเจอ
กราบขอบคุณนะครับ
ใจก็เพ้อครวญหา พี่ร้อนใจ จึงได้ตามเจ้ามาเฮ้ยเฮ้ยซัมมาเฮ้ยซัมมาสิน้อง นางเนียม สัน สายอย่าหัก อย่าลายอย่าละเมาเทียมคนจน
นะ อย่าลำ ทำไมต้องเป็นกูด้วยก็ไม่รู้ นี่ดูป่ะ ลำคาญ โอ้ยลำสวยแท้ๆสวย ดีไหม เขาติดแบงค์สีอะไรกัน สีแดง
นางก็มนกลับโดนรักเธอ ยามแรกเจอ ใจก็เพ้อครวญหา มนคุณแผนแสนสถานวิยา เฮ้ยเฮ้ยซัมมาเฮ้ยซัมมาสิน้องนางเนียม สันสายอย่าหักอย่าลายอย่าละเมาเทียมคนจน
โอ้ย
พรายบัวเราร้อนในหรือไทยจึงไปรักสามวัยแว่นแก้วมาพรายบัวเราร้องในหรือไทยจึงไปรักสามวัยแว่นแก้วมา เพราะความรักผักปุราโปรดจงเมตตาอย่าเว้นว่าง เอ่ยเจ้าสาวเอ่ยเจ้าสาวลาว เจ้าสาวเอ๋ยเจ้าสาวลาว เนื้ออุ่นรุ่งสาวรักเจ้าสาวลาวเอ๋ย เอ๋ย
ลองลำดูสิ แต่ลองตั้งโอ้โห นิ้วนะเอาไปปิ้ง เขาเกียบว่าวอ่ะ
จะเว้นแก้วแววตา จะเขียวบ่จืดจางจะเว้นแก้วแววตา จะเขียวบ่จืดจาง
จริงหรือเปล่า
จะบ่หายไกลห่างอย่าเรียบรักหากพี่ จับปูดำขยำปูนา จับปูดำขยำปูนา จะจับปูมา คว้าปู ทะเล
ท่านกำลังรับชมการแสดงจากพระเอกนางเอกคู่พระคู่นาง ของคณะศรราม น้ำเพชร พระเอกศรรามและนางเอกน้องปอย
นี่ครับฉากนี้ได้ดูสองคู่ครับอีกคู่นั่งเฉยๆเลยครับ
ครับผม
พี่จะรักแต่แว่นแก้วรักแล้วไม่รักลาพี่จะรักแต่แว่นแก้วรักแล้วไม่รักลา
เฮ้ย
น้องขอขมา สัญญาต้องแจ้งวาจา อย่าเปลี่ยนใจ
สาวลาวคนดีจะไปกับพี่หรือจะอยู่กับพ่อสาวลาวคนดีน้องจะไปกับพี่หรือจะอยู่กับพ่อ
แว่นแก้วเรื่องรอ
ยังไงไปกับพี่หรือเปล่า
จะมาขอ ห่างไกล
พูดจริงนะ
เจ้า
เพื่อน
มาแล้วครับ
ถึงยังเนี่ยถึงแล้ว เฮ้ย ถึงเขาสะบาราบรื่นหยุดยืนอย่างหลังข้างสิ่งของถึงเขาสะบาราบรื่นหยุดยืนอย่างหลังข้างสิ่งของ
และเห็นสองลาพงางอนแอบซ่อนตุ่มดูอยู่แต่ไกลเอ้ยก้อยแม่นาสู้คำลาเลียมเอ้ยเอ้ยก้อย แม่นาสู้คำลาเลียมเอ้ยเหตุอย่างยังบอกเคยสิมาเอื้อนเอ้ยเป็นลาวเหตุอย่างยังบอกเคยสิมาเอื้อนเอ้ยเป็นลาว
เพื่อนเห็นไหมเนี่ยเอาจากไหนเพื่อน
เอาจากเนี่ยเอาจากไหนใครอ่ะใครคนแถวนี้เนี่ย อะไรต่อ
ไอ้เปอร์ไว้นี่เป็นบัณฑิตหากผู้หญิงมีจิตผิดสมัยไอ้เปอร์ไว้นี่เป็นบัณฑิตหากผู้หญิงมีจิตผิดสมัย
เดี๋ยวกูจะยิงผัวใส่
แต่กูเอาเมียไป
เดี๋ยวกูจะยิงผัวใส่
แล้วกูเอาเมียไป
ยกปืนยัดใส่ลูกดินพันเอ้ย
จ่อยแม่ลาสู้คำลาเลียมเอ้ยเอ้ยจ่อยแม่ลาสู้คำลาเลียมเอ้ยเฮ็ดอย่างเฮ็ดอย่างยังบอกเคยที่มาเอื้อนเอ้ยเป็นลาวเฮ็ดอย่างเฮ็ดอย่างยังบอกเคยที่มาเอื้อนเอ้ยเป็นลาว
มึงเป็นใครเนี่ย
กูเป็นชาวบ้านแถวนี้
เฮ้ยร้องได้ด้วย
เล่นด้วยเล่นกับอีคนนี้มันสนุกเลย
ไปเพื่อน
ไหนดีกว่าจ๊ะ
เพื่อน
เดี๋ยวเพื่อน
เดี๋ยวเนี่ยนะจะยิงหัวแล้วเมียมันมา
พอได้จังหวะ
ตาย
เหนียวไกลปืน
ค่อยๆเดินนะจ๊ะ
เจ้า
นั่งพักก่อน
เฮ้ย เฮ้ย
ใครยิงกู
เพื่อน ยิงบอกเข้า
ยิงไม่เข้าปืนเราไม่ดีเหรอวะเนี่ย
ก็มึงซื้อปืนอะไรอย่างมาเนี่ย
ปืนของเล่น
เป็นอย่างไรเจ้า
ปืนอะไรจริงดังตะเลี้ยว